สวัสดีครับ ผม GO Eureka ครับ ในวันนี้เนี่ยผม จะมาเล่าประสบการณ์จากการเป็นไซนัสก่อนเลยแล้วกันนะครับ ว่าอาการมันเป็นยังไง เนื่องจากว่า อันนี้มันมีหลายเว็บมากเลยใช่ไหมครับที่คุยเกี่ยวกับว่าไซนัสอักเสบเป็นยังไง แล้วก็ไซนัสเนี่ย ถ้าเกิดเฉียบพลันกี่เดือน นอกจาก 3 เดือนผ่านไปก็จะเป็นเรื้อรัง อันนี้คือทั่วๆไปละ อันวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดในส่วนที่ การดูแลรักษาตัวเองในยุคโควิดนะครับ เพราะบางทีเรา เป็นไซนัสหรือว่าเราเป็นโควิด ไอ้เนี่ยคือสิ่งที่มันจะเป็นภาวะที่เรารู้สึกว่าตอนนี้เราควรทำอะไรได้บ้างนะครับ เนื่องจากว่าถ้าสมมุติว่าเราเป็นโควิดเราจะทำยังไง ถ้าเป็นไซนัสต้องทำยังไง แต่วันนี้ผมรู้อาการผมเนื่องจากว่าผมเคย ไปรักษาที่โรงพยาบาลเมื่อ 3 ปีก่อนหน้านี้ เนื่องจากว่าเกิดจากไซนัสเหมือนกัน แต่ตอนนั้นไซนัสของผมเนี่ยมันเป็นลักษณะของการติดเชื้อในกระแสเลือด เนื่องจากไซนัสมันอักเสบก่อน การเกิดไซนัสแล้วกลายเป็นติดเชื้อในกระแสเลือด อันนี้เรื่องใหญ่มากเลยนะครับ เนื่องจากว่า อันนี้เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน เราคุยตอนนี้ก่อนเลยว่าในตอนนี้เนี่ยเราเกิดอะไรขึ้น คือในวันที่ 13 นะครับ 13 14 เนี่ยผมรู้สึกตัวเองว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มปวดตรงบริเวณกรามด้านบนทางด้านซ้ายผมนะ ทางด้านนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น เราก็ประมวลตัวเอง เนื่องจากว่ามันไม่สามารถ ออกไปไหนได้ เพราะอะไรออกไปไหนไม่ได้ เพราะมันอยู่ในช่วงโควิดที่รุนแรงมาก ในช่วงของวันที่ 13 12 13 14 นะครับ เริ่มมีแนวโน้มของโควิดเริ่มสูงขึ้นโควิด-19 ใช่ไหมครับ ตามโรงพยาบาลต่างๆเนี่ย ก็จะมีคนผู้ป่วยเยอะแยะมากมาย ซึ่งเพื่อความไม่ประมาท แต่ณเวลาเดียวกัน เรากำลังรู้สึกว่าเราจะไปหาหมอ หรือเราจะอยู่ที่บ้านนะครับ อาการเริ่มแรกนะครับ ที่ผมพบในตัวผมเองก็คือรู้สึกว่าบริเวณที่เป็นฟันกรามเนี่ยเริ่มเจ็บ เริ่มปวด เอ๊ะ เราเกิดจากปวดฟันหรือเปล่า อันนั้นคือคำถามแล้วแหละ พอเราปวดนี้ เอ้ย เรารู้สึกว่าเราคัดจมูก นะครับ เอ๊ะ แล้วเจ็บแค่ข้างเดียวด้วย ข้างด้านนี้ไม่เจ็บ ข้างนี้เจ็บ เราก็เลยสงสัยต่อว่า เฮ้ย มันเกิดอาการที่เกิดเมื่อก่อน เมื่อ 3 ปีก่อนหรือเปล่า ที่มันเป็นลักษณะอย่างนี้ แล้วมันเกิดติดเชื้อในกระแสเลือด แล้วก็ต้องไปนอนโรงพยาบาล 4-5 วัน ซึ่งทำให้เราครุ่นคิดละ จากอาการเจ็บบริเวณที่เป็นฟันกรามด้านบนนะครับ ซึ่งมันอยู่ตำแหน่งเดียวกับโพรงจมูกตรงบริเวณนี้ สาเหตุตรงนี้ก่อน มันเกิดจากเมื่อ 3 วันก่อน ผมล้างจมูกผิดวิธี เนื่องจากว่าไอ้เจ้าน้ำยาที่น้ำเกลือนี่แหละ คือปกติเขาบอกว่าห้ามเกินใช้ เมื่อเปิดใช้น้ำเกลือล้างจมูกไม่ควรเกิน 1 เดือน แต่ผมดันไปเกิน 5 เดือน คือใช้ไม่หมดเพราะเราใช้ขวดใหญ่ใช่ไหมครับ แล้วมันทำให้ เวลาเราล้างเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเกิดมีการเจ็บบริเวณ โหนกทั้งสองฝั่งนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้จะไม่เป็นอะไรมากเท่ากับฝั่งนี้มากกว่า แล้วในช่วงก่อนหน้านั้นอีกก็มีหู มันมีการอื้อของหูด้วยนะครับ เราก็เลยมาสังเกตต่อ เมื่อวันที่ 13 14 15 เนี่ยเริ่มรู้สึกเจ็บ แต่นี่คือข้อสังเกตของผมนะครับที่ผมเป็นนะ แล้ว ในเอกสารหรือว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่มีข้อมูลตรงนี้ ก็คือเวลาผมปวดตรงนี้แล้วผมไปเคาะที่ท้ายทอยหรือว่าบริเวณด้านหลังตรงนี้นะครับ ผมเคาะเคาะ แล้วมันรู้สึกลามไปที่ฟันกรามของผมด้วย หรือว่าลามไปบริเวณนี้นะครับพอมันลามไปบริเวณนี้ผมรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ดีละ พอผ่านไปวันที่ 15 16 ผมก็เลยรู้สึกมาเคาะอีกทีหนึ่งบริเวณข้างหลัง มันก็เจ็บตรงโหนกแก้มด้านนี้ คือเคาะด้านขวาเจ็บด้านซ้าย พอผมไม่แน่ใจก็เลยเราเคาะด้านซ้าย แต่ด้านขวาด้านตรงแก้มนี้ไม่เจ็บ แล้วก็ด้านตรงบริเวณนี้ไม่เจ็บ นี่แสดงว่าเส้นประสาทมันต่อกับตรงนี้หรือเปล่า อันนี้เป็นข้อสังเกตเฉยๆนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ทางแพทย์เขาหมายถึงอะไร หรือว่ามันเชื่อมต่อกันยังไง แต่ผมรู้สึกในตัวผมเอง อันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวล้วนๆเลย ไม่ได้มีจากทางการแพทย์ เพราะว่าข้อมูลที่ผมสอบเช็คในอินเทอร์เน็ตไม่มีข้อมูลตรงนี้ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับ คนที่เป็นหรือว่ากำลังเป็นอยู่ในช่วงนี้ที่อยากจะไปหาหมอแต่ไปหาหมอไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกอาการหนึ่งก็คือพอเรารู้สึกตัวอย่างนี้เนี่ย วันที่ 16 17 เริ่มรู้สึกแล้วว่า เริ่มมึนหัวนะครับ เริ่มรู้สึกว่าเริ่มมีกลิ่นในจมูกบ้างเป็นบางครั้ง เริ่มมีกลิ่น จากนั้นเสร็จผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ละ 1 สัปดาห์ผ่านไปเริ่มมีอาการพวกนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยตัดสินใจนะครับว่าโอเคนั้นเดี๋ยวสัปดาห์ที่2เนี่ยก็คือประมาณวันอาทิตย์ก็คือวันที่ 18 นะครับ วันที่ 18 ผมก็ 18 เมษายน 2564 จำไม่แม่นเลยนะครับ ก็เลยไปซื้อยาที่เราต้องซื้อเลยเนี่ยในการรักษาเบื้องต้นเลยนะครับ ก็คือยาปฏิชีวนะณตอนนี้เลยคิดได้แค่นี้จริงๆ เพราะว่าเราไม่สามารถไปที่ไหนได้นอกจากร้านขายยา เพราะว่าในยุคโควิด-19 อย่างเงี้ยเราต้องดูแลตัวเองเยอะๆมากเลยนะครับ ดังนั้นผมก็เลยไปซื้อยาปฏิชีวนะ ผมก็บอกอาการกับ ทางเภสัชว่าอาการผมเป็นแบบนี้นะ คือมันมีอาการรู้สึกว่ามันเจ็บบริเวณโพรงจมูก แล้วก็อาการอย่างเงี้ยผมเคยเป็นเมื่อ 3 ปีก่อน แล้วก็ 3 ปีก่อนนั้นคือผมติดเชื้อในกระแสเลือด เนื่องจากว่าเกิดจากโพรงจมูกของผมเองมีติดเชื้อนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย เราก็เลยรู้อาการอย่างนี้เสร็จแล้วบอกทางเภสัชเภสัชก็จ่ายยาปฏิชีวนะซึ่งเราต้องการยาปฏิชีวนะเพื่อไปรักษาหรือว่าไปฆ่าเชื้อบริเวณแบคทีเรียตรงนี้ก่อนเพื่อป้องกันไว้ก่อนนะครับแล้วก็ซื้อตัว น้ำเกลือล้างจมูกมาใหม่เลยต้องอันใหม่เลยตอนนี้นะครับแล้วเราก็ไปรักษาเราก็กินยาตามที่บอกดังนั้นวันที่19เนี่ยวันที่18ตอนเย็นก็ไปซื้อยาแล้วก็กินเลยนะครับกินยาเสร็จก็พักผ่อน แต่ตอนพักผ่อนเนี่ยมันเริ่มมีอาการสิ่งที่ตามมาก็คือหลังจากที่เรารู้สึกเราเจ็บบริเวณเนี้ย สักพักหนึ่งวันแต่ตอนเช้าจะไม่มีอาการ อะไรทั้งสิ้นนะครับในสัปดาห์แรกของผมเนี่ยก็คือเริ่มรู้สึกว่าเริ่มปวดฟันเริ่มปวดตรงกรามเนี่ยครับก็คือวันที่12จนลามไปถึงวันที่ 17-18 เมษายน 2564 นะครับอันนี้คืออาการที่เรา พบว่ามันเป็นแบบนี้ปวดเมื่อยไหมเมื่อยบ้างเล็กน้อยไม่ได้มากมาย แต่จมูกรับกลิ่นเนี่ยรับกลิ่นได้นะครับผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคเรายังไม่ได้เป็นโควิดแน่เพราะว่า กลิ่นเรายังรับได้อยู่บ้างเล็กน้อยแล้วก็กินอาหารมีรสชาติอันนี้คือสิ่งที่เขาบอกมาว่าโควิดต้องเป็นอะไรบ้าง1 2 3 4เราก็ยังไม่ประมาทอยู่ดีนะครับแต่เราอิงไปทางด้านไซนัสมากกว่าดังนั้นต่อมาเนี่ยเราก็กินยาใช่ไหมครับพอเรากินยาเสร็จเรียบร้อยเนี่ย อาการของเราก็เริ่ม พบได้เห็นเลยก็คือว่าสัปดาห์ที่2เนี่ยเริ่มมีไข้เกิดขึ้นบริเวณ ช่วงดึกนะครับช่วงดึกเราเริ่มมีอาการไข้เกิดไข้ต่ำๆนะครับไม่ได้อะไรมากมายมันหนาวมากเราก็เลยต้องห่มผ้า อันนี้ผมใช้ผ้าเสื้อกันหนาวห่มไปรอบเดียวก็อยู่นะเหงื่อออกแล้วก็ดีขึ้น แล้วก็กินยาเช้ากับกินยาเย็นนะครับกินก่อนอาหารหลังอาหารก็ได้ยาปฏิชีวนะที่ผมกินอยู่นะกิน2ครั้ง นะครับต่อ1วันเนี่ย1วันกิน2ครั้ง พอวันที่2ก็คือวันที่19ตอนเช้าก็ ไม่ได้ปวดหัวอะไรมากแต่ว่าเสียงเริ่มเปลี่ยนเสียงเริ่มมีเสียงเปลี่ยนไปบ้าง แล้วก็กินยาตอนดึกของวันที่19ก็พักผ่อนเขายังรู้สึกหนาวอยู่ปวดเมื่อยอยู่ก็นอนพักผ่อนอีกนะครับจากนั้นเนี่ยอาการหนาวเย็นก็ยังมีอยู่แต่พอวันที่20 เมษาก็อาการเหล่านี้ก็เริ่มดีขึ้นไม่มีอาการละน้ำมูกในวันที่19ตอนดึกผมลืมบอกไปว่าเวลาผมนอนแล้วเนี่ยผมจะนอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่ประมาณช่วงกลางดึกเที่ยงคืนเนี่ยเราก็เลยมีเสลดมันมีเสลดไหลลงมาในคอก็เลยไป บ้วนที่ชักโครกใช่ไหมครับก็จะออกมาเป็นก้อนเลือดก้อนเลือดนี้ก็คือผมว่าดีนะ ก้อนเลือดนี้ออกมาตอนแรกมันไม่ออกมามันมีกลิ่นพอมันออกมาเสร็จแล้วเริ่มล้างจมูก จมูกเช้า ล้างจมูกเช้าหรือล้างจมูกเย็นก็ได้นะครับ ล้างให้มันสะอาดแล้วก็ล้างต่อเนื่องไปนะครับ ถ้ายาน้ำเกลือใช้ไม่หมดก็ในภายใน 1 เดือนก็ควรจะทิ้งเลยนะครับ ไม่ควรจะมาใช้ใหม่นะครับ นั่นคือสิ่งที่เราพบและเจอในตอนนั้น เสร็จแล้วพอวันที่ 21 22 23 เนี่ยอาการผมดีขึ้นละนะครับ แต่ว่ากินยาปฏิชีวนะต้องกินให้หมด 1 โดสหรือว่า 1 แผงนั้นให้หมด ผมก็กินหมดครบ 1 แผงคือ 5 วันนะครับ จนหมดก็เรียบร้อย อาการก็ดีขึ้น อันนี้เราก็บอกกับตัวเองว่าอ๋อเราไม่ใช่โควิดละเราเป็นไซนัสอักเสบ ซึ่งนี่คือเรื่องที่เราอยากจะแชร์ประสบการณ์ในการเป็นไซนัสอย่างคร่าวๆ แต่ข้อมูลเกี่ยวกับไซนัสอักเสบเนี่ยเราสามารถดูในเว็บไซต์ต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับ แล้วมีคลิปดีๆออกมาให้ทางทุกคนรับฟังอีกนะครับ ขอบคุณครับผม